อุ้ยมันนุ่มมาก
เชื่อปะ
โอ้
ไอ้ที่บอกซื้อซ้ำเนี่ยซื้อเองจริงๆ
แค่เสียบส้อมลงไปก็รู้เลยว่าละมุน อร่อยมาก texture คือดีมากเลยค่ะ มันนุ่ม แล้วก็คือหอมหอมชีส
เอาจริง
แท้ๆอ่ะ
มันไม่มีใครทำได้
ใช่มันมีกลิ่นความแบบมีความเค็มๆนิดนึง
ที่มันรสชาติมันแบบ มันนุ่มละมุน
อืม
มันหอม มันหวานกำลังดี
อืม
ถ้าใครที่แบบเป็นสายชีสเค้กนะอยากให้ลองสักครั้งหนึ่งครับแล้วจะติดใจแล้วคุณจะอยากซื้อกินซ้ำเรื่อยๆจริงๆแล้วคุณสามารถกินได้ทั้งแบบอุ่นแบบเย็นด้วยนะ
อืม ดีมาก อ๋อ จริงเหรอ
ใช่คุณเข้าไปแบบเข้าอุ่นมันก็จะละลายนิดนึง
ปกติพี่ปอคือชอบอุ่นหรือว่าเย็นมากกว่า
พี่ชอบอุ่นๆอ่ะลองชิมรสใหม่ดู
อืมมา มัทฉะนะคะ
ชาเขียว
อันนี้คือชาเขียวจากยูจิเกียวโตเลย แล้วเขาบอกว่าเป็นเหมือนแบบมัทฉะที่ดีที่สุดของฝั่งนั้นเหมือนกันนะคะ คือเขาเลือกมาแต่แบบพรีเมียมทั้งนั้น ไม่เอาอะไรแล้ว <laughs> จะกินอย่างเดียวเลย
มันละมุนมากเลยอ่ะ
มันนวลมากเลยอะ
เนียน เนียนนวลเหมือนสาวแรกแย้ม
อธิบายยังไงให้คุณผู้ชมงงกว่าเดิม <laughs> มันเนียนมากเลยค่ะ แล้วเหมือนพอเอาไปใส่กับมัทฉะ
อืม
มันมีกลิ่นหอมของมัทฉะเข้ามา แล้วก็มีความขมนิดๆของมัทฉะ ซึ่งไข่รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของเขาด้วย
คือมัทฉะ หอมใช่หอมมาก
อืม
มาลองทุเรียนกันบ้างอันนี้เป็นครั้งแรกที่เคยกินแบบชีสเค้กทุเรียนนะครับ
คือไข่ก็ไม่เคยกิน อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองด้วยนะคะ
Look at this
เป็นไง
ก็มีกลิ่นทุเรียนชัดเจนแต่เป็นกลิ่นที่แบบไม่ได้รุนแรงมาก
อืม อืม เหมือนกินทุเรียน
แต่มันจะไม่ได้กลิ่นรุนแรงเหมือนแบบเรากินทุเรียนแล้วมันจะเป็นหอมนวล
หอมนวล
หอมทุเรียนแล้วก็
มันมีความหอม มีความหวานมันอะไรอย่างเงี้ย
จริง
อร่อยมาก
ชาไทยสิคนไทยก็ต้องกินชาไทยนะครับ
ใช่ แล้วเขาเปิดตัวที่นี่ที่แรก
ที่นี่ที่แรกด้วยดูความแบบ
ฉ่ำโบ๊ะ
ฉ่ำของเขาดิ
<chuckles>
เนี่ยคือถ้ามันยิ่งอุ่นๆมันก็จะยิ่งแบบเริ่มฉ่ำเข้าไปอีกนะครับ
โอ้
ชาไทยแบบตะโกนอ่ะ
อืม
เข้มข้นครับคือชีสเค้กที่เนี่ยเน้นเรื่องรสชาติเข้มข้นเรื่องความหอมความเนียนเนาะ
ค่ะ อืมแต่เหมือนแบบจริง
ต้องมากินอ่ะ ขับรถมาไอคอนสยาม
อันนี้คือต้องลอง แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากซื้อไปฝากเนี่ย เขาก็สามารถแบบคะรสชาติได้
อ่ะใช่สีแบบนี้แบบนี้
เขาก็จะจัดเป็นเซตเป็นกล่องกลมๆ ซื้อไปเป็นของขวัญอะไรเงี้ยก็คือเหมาะมาก
ต้อง
นุ้ย
และ
จ้องจ้องขนาดนั้น
special เหมือนแบบทรัฟเฟิลมันเรียกเมื่อไหร่จะกินเมื่อไหร่จะกินอะไรอย่างเงี้ย
ทัฟเฟิลมันเรียก
เอาที่มันโดนทรัฟเฟิลด้วย
เนี่ยได้ไหม
ได้ กลิ่นอ่ะหอมมากหนึ่ง You come on, you come on. Let's try. I'm not kidding. You're gonna love it. Truffle cheesecake.
โอ้โห
อือหือ
ยอดมากอ่ะ มันฟุ้งไปทั่วเลยแต่ว่าก็คือไม่แบบมันไม่กระจายจนฉุนหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะทำไมอ่ะ
มันเข้ากันมาก
โหอร่อยมาก
ถ่ายกันไปคุณผู้ชม <laughs> ขอจบละ อร่อยมากคือ อันนี้ไม่ได้แบบพูดเวอร์นะ
การที่เขาเหมือน blend truffle แล้วก็เนื้อทรัฟเฟิลลงไปในแบบทุกส่วนของตัวชีสเค้กมันเลยทำให้ทุกๆแบบจังหวะในการเคี้ยวของเราอ่ะมันยิ่งฟุ้งออกมา
ใช่ หอม แล้วความเป็นทรัฟเฟิลกับชีสเค้กอะเข้ากันมากนะครับ มันจะแบบเป็นความหอมอีกแบบหนึ่งเลย
อืม
อีกมิติหนึ่งเลย
อืม เป็นอีกหนึ่งรสชาติที่ไข่รู้สึกว่าถ้าใครจะซื้อแนะนำว่าให้ลองเพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวด้วยตอนนี้
จริง อันนี้พี่เคยชิมแล้ว เดี๋ยวให้ไข่ลองชิม แต่ว่าต้องตักลงไปให้ถึงข้างใน
จริงเหรอ
มันจะมีแบบหลายรสชาติหลาย layer
หลาย layer อุ้ยเขามีแบบกรึบ
เนี่ยอยากเรียกนักท่องเที่ยวมากินจริงๆนะมันอร่อยมากเลยอ่ะ
ๆอร่อยมากอ่ะ
อันนี้คือตัวแบบ original ของมองบลังเขา
เดินชั้นนี้มันสิบสิบรอบทำไมไม่เคยเจอ อ๋อ <laughs>
ยังไง
พี่ปอมีของอร่อยไม่เคยบอกกันเลยอะ เสียใจอะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อยากให้มาลองกินกันจริงๆนะครับ ใครที่ชอบแบบชีสเค้ก original หรือรู้จักเจอโรมอยู่แล้วเนี่ย อยากให้มาลองรสชาติใหม่ๆของเขา
ค่ะ
รวมถึง Exclusive เมนู
เมนู
Black Truffle Cheesecake ที่นี่ Perfect มากแบบต้องมา
ถ้ามีเพื่อนซื้อมา Happy Birthday ไข่จะคบเพื่อนคนนั้นไปตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตอุ้ยจริงเหรอ?
<laughs>